สวัสดีครับบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับน้องยูกิเพ็ญผกาที่รักทุกท่าน ได้เวลาก็มาติดตามการทำงานของน้องยูกิอีกเช่นเคยนะครับ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คอนเสิร์ตยูกิไหทองคำแสดงสดเต็มวง แดนเซอร์ครบทีม ที่ปตท.สำโรงใต้จังหวัดสมุทรปราการ ส่วนกลางวันไปเรียน acting การละครนะครับไกลๆก็ไปให้กำลังใจอิหล่าได้เหมือนเดิม ส่วนรายการดวลเพลงชิงทุนยังเดือดอยู่เลยนะครับกับเทปที่สามเพลงใจสิเพจจากน้องยูกิไหทองคำมาพร้อมกับบทเพลงที่สุดน่ารักท่าเต้น acting สวยๆจากน้องยูกิไปชมกันหรือยังถ้ายังไม่ได้ชมก็ไปติดตามกันได้นะครับดวลเพลงชิงทุนแม่เดือดทุกวันเลย จากหน้าเพจยูกิเพ็ญผกาแฟนเพจวันนี้นะครับก็บอกว่าส่งงานตลาดฟู้ดตี้ฟาร์ม แอดบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีขอบคุณผู้จัดและผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ที่ให้โอกาสน้องยูกิไหทองคำและทีมงานยูกิแบรนด์ได้มามอบความสุขสนุกสนานในค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะจ๊ะจากนั้นน้องก็ออกมาโพสต์ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากคุณพ่อคุณแม่แฟนเพลงแฟนคลับทั้งทางบ้านและหน้าเวทีนะครับ เป็นที่ฮือฮาเมื่อนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำออกมาโพสต์บอกว่าสื่อญี่ปุ่นโทรมาหาขอสัมภาษณ์ยูกิและและถ่ายภาพขึ้นปกนิตยสาร หลังจากที่แฟนคลับเห็นโพสต์นี้มานะครับต่างก็แชร์กันแล้วมีบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายผู้สื่อข่าวสายบันเทิงในประเทศต่างประเทศต่างให้ความสนใจงานนี้โกอินเตอร์เลยนะอิหล่ายูกิ มาถึงช่วงข่าวสังคม เอฟ ซี น้องยูกิวันนี้ไปดูที่หน้าเพจประเด็นเป็นข่าวออกมาโพสต์บอกว่ายูกิไหทองคำมาอยู่ไหทองคำห้าเดือนรวมแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบวัน ถ้ารับงานวันละสองงานคร่าวๆนะครับ คิดวันละงานงานละแสนเป็นเงินสิบห้าล้านบาท นี่คิดแค่วันละงานนะครับถ้าวันละ สองถึงสาม งานก็ตกสี่สิบห้าล้านบาทต่อเดือน เพจประเด็นเป็นข่าวยังได้บอกต่อไปอีกว่าเท่าที่เห็นเขารับงานก็วันละ สองสาม งานคือปังเกินยูกิเพ็ญผกาอายุน้อยร้อยล้านไม่ใช่แค่ฉายาแล้วล่ะงานนี้ เจ้าหญิงแห่งวงการหมอลำยุคใหม่สมญานามที่ไม่อาจปฏิเสธได้หน้าสวยเสียงสวยหุ่นสวยนิสัยงามและมีความเป็นมืออาชีพ ผมเคยฟังในห้างพูดอยู่ครั้งหนึ่งนะครับแต่จำไม่ได้แล้วล่ะว่าพูดอยู่ที่ไหนนะครับการรับงานของน้องยูกิถ้ารวมทุกอย่างนะครับมีรถตู้นักแสดงนักดนตรีรถขนเครื่องดนตรีทีมงาน mixer sound engineer หากระยะทางไกลค่าที่พักค่าอาหารเติมน้ำมันศิลปินดนตรีแดนเซอร์ คร่าวๆก็ประมาณ สองแสน บาทต่องาน อันนี้คือรูปแบบจัดใหญ่ ถ้าจัดเล็กก็ตามกำลังเงินเปิดซาวเปิดแทร็กธรรมดา ไปไม่กี่คน นายห้างเขาก็จัดให้ได้นะครับ ภาพโดยรวมแล้วการทำธุรกิจทางด้านนี้ก็เหมือนกับค่ายมวย กว่าจะมีมวยดังสักคนหนึ่ง นี่ก็เหมือนกันกว่าจะมีศิลปินดังขึ้นมาสักคนหนึ่งก็ต้องใช้เวลานาน ถ้าใครมาถึงจุดนี้ได้ก็ให้รักษาเนื้อรักษาตัว ความดังไม่คงที่ความดีนี้คงทน คำนี้ยังใช้ได้กับศิลปินทุกๆคนนะขอรับ มาถึงช่วงข้อคิดจากใจแอดมินวันนี้บอกว่า บางคนให้ความสำคัญของคนในโลกออนไลน์ จนลืมใส่ใจคนในชีวิตจริง บางคนปลื้มใจกับคอมเมนต์ แต่ลืมถามความสาระทุกข์สุขดิบกับคนที่เคยสู้เคียงข้างกันมา นี้คุณดูแลคนที่อยู่ข้างๆหรือยัง กำลังใจมีไว้แบ่งปัน ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไป วันนี้จากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ